ครับสวัสดีจ้าพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินหมูกระทะจ้าพี่น้องจ้า ก็อยากเหมือนแน่เด้อจ้าพี่น้อง กินตอนดึกบ่แม่นตอนค่ำตอนดึกๆเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆมากันจ้าพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มจ้า อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นเนื้อ ที่เราซื้อมาจ้า มาแซ่บๆมากันจ้ะ กินโซ่ดูป๊าป๊า นี่
อืม
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บป๊าป๊าวะน้องพัดอร่อยไหมลูก บอกป้าลุงดู เรียกป้าลุงกินหมูกระทะดู
ป้าที่ดู
กินหมู
แซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
ไปจับแน่
มาเลยจ้ามาแซ่บๆเลยจ้า ฝากกดติดตาม ฝาก
อืม
กดแชร์เนาะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณ
น้ำซุปก็แซ่บ
ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกันกินหมูกระทะ ยามแลงยามแลงกับบ่แม่นยามแลงหรอกจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ บ่แม่น3 ทุ่มแล้วติปะ
จ้ะ
ประมาณ <laughs> 3 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เนาะกินเดึกพอเพิ่นเดึกดึกแล้วก็ไปตลาด เดึกแน่ มันก็เลย กลัว
เลิก
แม่
สิ
ยังไม่
งานดึกหลาย
ยังไม่
เลิกงานเดึก กลัวสิแล้ว ก็สิเลิกแน่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าหมูกระทะ นี่จ้ะ ยังหลานบ่ทันสุกปานใดเนาะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นั่งกินอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ มันก็อยากมืดแน่เนาะ น้องพอดบอกเรียกป้าลุงกินดิ
ลุงไปตามดีจ้า
กินเนื้อย่าง
ที่เรา
เอ้ยกินเนื้อย่างกินหมูกระทะ
ที่รูปจ้า
กินหมูกระทะกับพอดเลย
ที่ปปาโลเล่
อร่อยมากเลย
โลบาเล่
นั่งกินอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะบรรยากาศกะสีเย็นๆเนี่ย น้อยหนึ่งบ่น้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ กะสิ
จะ
สีหน้าหนาวเนาะ
สิอาบน้ำได้บ่นี่
<laughs> สีหน้าหนาวเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม อืม อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายก่อนน้องพอดบ๊ายบายดู บ๊ายบายพูดด้วยพูดด้วย
บาย
บ๊ายบายป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพอดด้วยนะ
นะ
ไว้หน่อยนะ <laughs> มาจากแซ่บๆน้องกันจ้า ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย